สวัสดีครับร้านเพชรพลอยพงศกรนะครับร้านอยู่ที่แม่กลองนะครับเปิดแค่สามวันเสาร์อาทิตย์จันทร์มีบริการส่งด่วน Ems นะครับแบบลงทะเบียนมีการรับประกันสินค้ามั่นใจได้ว่าสินค้าถึงมือปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ นัดรับได้นะครับที่ เจ เจ มอลล์ เซ็นทรัลลาดพร้าวหรือละแวกใกล้เคียงนะครับสินค้าเกิน ห้าหมื่น บาทเพิ่มที่นัดได้นะครับที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้านะครับ ก่อนไปรับชมสินค้าแล้วกดให้พี่กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตสินค้าก่อนใครขอบพระคุณครับ แหวนบุษราคัมบ่อซองเจีย บุษราคัม Top Vivid สามเม็ด หนึ่งจุดแปดเก้ากะรัต ประดับด้วยเพชรเกสรสี่สิบเม็ด หนึ่งจุดหนึ่งเก้ากะรัต ทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไซส์แหวน ห้าสิบสาม น้ำหนักรวม เก้าจุดห้าศูนย์ กรัม ราคา สามหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย บาทครับ วงนี้เป็นแหวนบุษราคัมที่สวยมากนะครับตัวเรือนมีเอกลักษณ์โดดเด่นนะครับไม่เหมือนใครนะครับ มาพร้อมกันด้วยบุษราคัมสามเม็ดนะครับเป็นบ่อซองเจียนะครับ บ่อซองเจียนะครับได้ชื่อว่าเป็นพลอยสีเหลืองที่สวยที่สุดนะครับระดับต้นๆของโลกนะครับ พลอยสามเม็ดนี้เป็นของแท้ทุกเม็ดนะครับเป็นเกรด Top Vivid นะครับคือสีสวยที่สุดของเขานะครับดีสุดในบ่อของเขาอยู่แล้วนะครับสีนี้นะครับ บุษราคัมบ่อซองเจียบ่อนี้นะครับเขามีลักษณะพิเศษนะครับที่ไม่เหมือนใครนะครับ บุษราคัมเขาจะมีอยู่สามสีในตัวนะครับคือมีสีเหลืองสีส้มสีแดงนะครับสามสีนะครับในเม็ดเดียวนะครับ ลักษณะเด่นของเขาเนี่ยทำให้เป็นบ่อที่สวยงามที่สุดในโลกนะครับสำหรับพลอยเกรดสีเหลืองสีส้มนะครับ เม็ดนี้สามเม็ดนะครับ หนึ่งจุดแปดเก้ากะรัตนะครับเฉลี่ยเม็ดละหกสิบสามตังค์นะครับเม็ดค่อนข้างใหญ่นะครับ บุษราคัมบ่อซองเจียนะครับเขาจะไม่เหมือนประเทศเรานะครับไม่เหมือนบุษราคัมบางกะจะนะครับบุษราคัมบ่อซองเจียนะครับเขาจะมีขนาดที่เล็กนะครับไม่มีขนาดใหญ่นะครับ ไม่เหมือนบุษราคัมบ้านเรานะครับที่พบเจอไซส์ละสิบกะรัตขึ้นไปนะครับ สามเม็ดนี้นะครับเป็นของแท้ทุกเม็ดนะครับเกรด vivid นะครับ ก้านแหวนค่อนข้างหนานะครับเป็นแหวนไซส์ที่ค่อนข้างมีน้ำหนักนะครับ เก้าจุดห้าศูนย์ กรัมนะครับ เป็นแหวนอีกวงนะครับที่สวยนะครับตัวเรือนทำออกมาได้ดีมากนะครับเข้ารูปกับตัวนิ้วนะครับ โชว์งานพลอยโชว์งานเพชรได้ดีมากนะครับตัวเรือนมีเอกลักษณ์ไม่ซ้ำใครนะครับ ก้านแหวนค่อนข้างหนานะครับ สามารถเพิ่มลดไซส์แหวนได้ตามปกตินะครับกรณีว่าไซส์แหวนเหลือเศษทองคืนพร้อมกับตัวแหวนเหมือนเดิมนะครับ วงนี้มาพร้อมใบเซอร์นะครับก็เป็น sapphire ธรรมชาตินะครับ สีเขานะครับเกรด Top Vivid นะครับแหล่งที่มาแทนซาเนียนะครับน้ำหนักตรงนะครับขนาดหน้าพลอยนะครับการเจียในเขานะครับเป็นเผาไบเรเนียมนะครับ เป็นเรื่องปกตินะครับบ่อนี้ส่วนมากจะเผาแบบนี้หมดนะครับ มาพร้อมใบรับประกันจากทางร้านอีกเหมือนเดิมนะครับ พร้อมเงื่อนไขการซื้อขายแลกเปลี่ยนคืนนะครับ พี่ๆใส่เบื่อแล้วอยากขายคืนอยากเปลี่ยนวงใหม่ได้หมดนะครับ ขอให้ตรงตามเงื่อนไขนะครับ พี่ๆที่อยู่กทมนัดรับสินค้านัดชมได้นะครับที่ เจ เจ มอ พี่ๆที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ส่งออนไลน์ได้นะครับ ส่ง อี เบ แบบรับประกันสินค้านะครับ สินค้าถึงมือปลอดภัยแน่นอนนะครับ หรือมารับที่ร้านได้นะครับ ร้านอยู่แม่กลองนะครับ สามารถมาจำสินค้าได้นะครับ กรณีที่พี่ๆยังไม่พร้อมนะครับ เงื่อนไขระยะเวลาพูดคุยตกลงกันได้นะครับ ยืดหยุ่นได้หมดนะครับ ช่วยได้ช่วยเต็มที่เหมือนเดิมนะครับ ส่วนเพชรเกสรนะครับ มี สี่สิบ เม็ดนะครับ หนึ่งจุดหนึ่งเก้า กะรัตนะครับ เฉลี่ยเม็ดละสามตังค์นะครับ เพชรทุกเม็ดขาวสะอาดเล่นไฟดีหมดทุกเม็ดนะครับ วงนี้ราคาไม่แพงเลยนะครับ สามหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย บาทนะครับ เทียบกับขนาดเพชรนะครับ ขนาดพลอยนะครับ ให้เทียบขนาดหรือสิบนะครับ หน้าแหวนประมาณนี้นะครับ วงนี้คุ้มค่าแน่นอนครับ สามหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย บาทนะครับ เทียบกับขนาดเพชรนะครับ ปริมาณเนื้อทองนะครับ พลอยสวยๆเกรดวิวิกนะครับ ยังไงวงนี้จัดว่าน่าใช้งาน น่าซื้อเก็บสะสมแน่นอนครับ เพชรสวยๆนะครับ กะรัตละหมื่นหกหมื่นแปดแล้วนะครับ วงนี้น้ำหนักทอง เก้าจุดห้าศูนย์ กรัมนะครับ เพชร หนึ่งจุดหนึ่งเก้ากะรัตนะครับ พลอยสวยๆเกรดวิวิกนะครับ หากพี่ๆคนไหนสนใจติดต่อเข้ามาได้ตามเบอร์ตามไลน์ที่เห็นด้านล่างนะครับ ขอบพระคุณครับ